ขยะสกปรกโสโครกนี้ออกไปทิ้ง ฉันเหม็นสาบคนจน
ครับ
ทิ้งได้ยังไงอ่ะ มันเป็นของฉันนะ
บังอาจ กล้าขัดคำสั่งของเจ้าหญิงเหรอ ฉันจะนอนเตียงนี้ ส่วนเธอ ไปนอนเตียงนู้น ฉันแพ้กลิ่นความจนน่ะ เพราะฉันได้กลิ่น แล้วมันคัน
อะไรเนี่ย โอ๊ย ปล่อย
โอ้ย